ผมลองแผ่นที่สั่งซื้อนะครับ เมนูคำสั่งใช้งานตามนี้เลยนะครับ ตามที่ผมพิมพ์ไว้เลยนะครับ วงกลมกับ X คือตกลงนะครับ เลือกใช้นะครับ ก็คือถ้ากดวงกลมไม่ติดก็กดกากบาทหรือ X แทนนะครับ สามเหลี่ยมคือยกเลิกหรือถอยหลังนะครับ ปุ่ม select คือ start ก็คือเอ้ยปุ่ม select ก็คือเมนูตั้งค่านะครับ เริ่มแรกนะครับ ก็เลือกที่ ซี ดี เอฟ เอส นะครับ ก็คืออันล่างสุดนะครับ เห็นไหมครับ ผมกด X ดูนะผมกด X แล้วติด ถ้าของคุณกดกากบาทหรือ X ไม่ติดก็เป็นวงกลมแทนนะครับ อันนี้มันอยู่ที่ระบบของเครื่องคุณเป็นญี่ปุ่นหรืออเมริกาหรือสโลพาวนะครับ ต่อไปก็เลือกที่ Nintendo นะครับ ก็คือคำสั่งแรกนะครับ Nintendo เลื่อนมาเลยครับ แล้วกดเข้าไปนะครับ อันนี้คือโหมดแฮกก็พวกเกมแปลกๆที่แฮกนะครับ อันนี้ก็คือโหมดขึ้นที่ตัวเลขก็คือเกมที่ขึ้นด้วยตัวอักษรตัวเลข A B C D E นะครับ ไล่ตามมาเลยนะครับ อย่างเกมแฮกอย่างเงี้ยเราก็กดเข้าไป แล้วเราก็เลือกเอา พวกนี้ก็คือพวกเกมแก้นะครับ อย่าง Balloon Fight เล่นได้สี่คนอะไรเงี้ย ซึ่งปกติเกมมันเล่นได้สองคนนะครับ หรือซูบาสะอย่างเงี้ยแก้เป็นเมนูภาษาอังกฤษ อันนี้ก็คือ และเป็นเป็นพวกแก้ไขนะครับ ดังนั้นก็อาจจะมีบั๊กไม่มีบั๊กบ้างแล้วแต่นะครับ แต่ผมแยกออกมาให้เพื่อสะดวกในการเลือกนะครับ อย่าง God of War ก็จะมีหนึ่ง สอง ซึ่งจริงๆก็คือมันก็เอาเกมของ Family บางเกมมาแก้ไข แล้วก็ใส่ตัวละคร God of War เข้าไปจริงๆมันคือเกมแซ่นั่นแหละครับอ่าโอเคนะครับ เวลาออกนะครับ ก็กดปุ่มสามเหลี่ยมนะครับ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นเมนูนะครับ ก็เลือก Exit Game ออกเลยนะครับ อันล่างนะครับ อันนี้เลย Exit Game นะครับ ก็กดแล้วเราก็เลือก สมมติผมจะเปลี่ยนไปเลือกหมวดหมู่ A B C นะครับ ก็คือสามเหลี่ยมถอยกลับนะครับนะครับ ถอยกลับก็คือย้อนกลับไปหน้าเมื่อกี้ก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนหน้าแฮกก็กดปุ่มสามเหลี่ยมนะครับ มันจะดีดกลับมานะครับ ถ้ากดอีกทีนึงมันดีดกลับไปอีกนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องกดแล้วนะครับ เราเลือกเลยว่าจะเอาของเกมอะไร อย่างเช่น Contra อย่างนี้ก็ขึ้นด้วยตัว C นะครับโหมด เราก็เลือกที่ตัว C แล้วก็กดเข้าไป ที่ผมไม่ใส่รวมทั้งหมดแบ่งเป็น เอ บี ซี แบบนี้เพราะว่าถ้าเกมเยอะเวลาเลื่อนแบบนี้มันมันจะช้าครับเห็นไหมครับมันจะเสียเวลาและช้า ก็เลยแบ่งเป็น เอ บี ซี เพื่อสะดวกในการเลือก ไม่งั้นมันจะยาวมากนะครับที่ดูเป็นพันกว่าเกมกว่าจะเลื่อนมาแถวตัว S ตัว T ได้มันมันมันเยอะมาก ครับอ่ะอย่างเงี้ยผมเลือก Contra นี้ผมลอง ดู อ่ะผมลองกดใส่สูตรนะครับ ขึ้นขึ้นลงลงซ้ายขวาซ้ายขวา เอ บี start นะครับ สามสิบตัวอะไรประมาณนี้ ก็โอเคนะครับ ตามนี้นะครับ วิธีการใช้งาน แผ่นไม่มีปัญหาเปิดเล่นได้ใช้งานได้นะครับ